สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเอกสารที่น่าสนใจมากๆชิ้นหนึ่งมาชวนคุยกันนะคะ เป็นร่างธรรมนูญหมู่บ้านค่ะ ของหมู่บ้านชินลาภหมู่ 9 ที่พิษณุโลก
ครับผม
เขาบอกว่าร่างโดยปลัดนุ้ยนะคะ ระบุว่าเป็นปลัดอำเภอที่มีประสบการณ์เลย
ครับ
เอกสารนี้ก็ตั้งใจจะวางกฎกติกาให้คนในชุมชนเนี่ยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข แล้วก็พัฒนาไปด้วยกันได้ เราจะมาลองเจาะลึกดูรายละเอียดสำคัญสำคัญของร่างนี้กันค่ะ
ครับ คือสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ ก็คือแนวคิดที่ให้ชุมชนนี่แหละครับ เข้ามามีส่วนร่วมกำหนดกติกาของตัวเองขึ้นมา
อืม ค่ะ
ซึ่งอันนี้มันเป็นรากฐานสำคัญเลยของการปกครองตนเอง แล้วก็เรื่องความเข้มแข็งของชุมชนด้วยนะครับ ผู้ร่างเองซึ่งก็บอกว่าเป็นทั้งนักกฎหมายนักปกครองเนี่ยเขาก็ตั้งใจให้ธรรมนูญนี้มันกระชับ อ่านง่าย ๆ ใช้ได้จริง เหมาะกับสภาพหมู่บ้านเลย แล้วก็แน่นอนว่าต้องไม่ขัดกับกฎหมายบ้านเมืองนะครับ
ค่ะ เริ่มกันที่ภาพใหญ่ ๆ ก่อนเลยนะคะ วิสัยทัศน์ของหมู่บ้านนี้ เขาเขียนไว้ว่า ชุมชนน่าอยู่ ผู้คนสามัคคี เศรษฐกิจพอเพียง สิ่งแวดล้อมยั่งยืน
ชัดเจนมากครับ
ฟังดูครอบคลุมแล้วก็เป็นเป้าหมายที่ดีมากๆเลยนะคะ
ถูกต้องครับ แล้ววิสัยทัศน์นี้ก็ไม่ได้เขียนไว้ลอยๆนะครับ แต่เขาขยายความให้ชัดขึ้นไปอีกด้วยหลักการสำคัญ 4 ข้อ เหมือนเป็นเสาหลักเลยนะ ค้ำธรรมนูญนี้ไว้
อ๋อ มีหลักการด้วย
ครับ ข้อแรกก็คือยึดมั่นในสถาบันหลัก ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ แล้วก็การปกครองระบอบประชาธิปไตย อันนี้พื้นฐานเลย
ค่ะ
ข้อ 2 ยึดหลักธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการ
ธรรมาภิบาลนี่คือยังไงนะคะ ขยายความนิดนึงได้ไหมคะ
อ๋อ ครับครับ ก็คือการทำงานอย่างเปิดเผย โปร่งใส ตรวจสอบได้ให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมจริง ๆ แล้วก็ผู้บริหารต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่ทำลงไปครับ
อืม ค่ะ ชัดเจนค่ะ
ข้อ 3 ก็คือส่งเสริมวิถีชีวิตตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อันนี้ก็เน้นการพึ่งพาตนเองอย่างสมเหตุสมผล
ค่ะ ค่ะ พึ่งพาตนเอง
และข้อสุดท้ายข้อ 4 เคารพกฎหมายแล้วก็กติกาทุกอย่างของหมู่บ้านอย่างเท่าเทียมกันครับ
พอเห็นภาพรวมเห็นหลักตาแล้ว ทีนี้มาดูในรายละเอียดส่วนที่เป็นข้อตกลงร่วมกันบ้างดีกว่าค่ะ อันนี้แบ่งเป็นหมวดหมวดไว้เลยชัดเจนดีนะคะ
ครับผม
น่าจะเห็นภาพการเอาไปใช้จริง ๆ ได้มากขึ้น เริ่มที่หมวด1การปกครองและความสงบเรียบร้อยก่อนเลย ตรงนี้เขาให้ความสำคัญกับอะไรเป็นพิเศษคะ
หลักๆเลยนะครับ คือเขาให้คณะกรรมการหมู่บ้าน หรือที่เราเรียกย่อๆว่ากมเนี่ย เป็นนกลไกขับเคลื่อนหลักของหมู่บ้าน
อ๋อกมนะคะ
ใช่ครับ แต่มีจุดที่น่าสนใจคือ เขาเน้นว่าถ้ามีเรื่องขัดแย้งข้อพิพาทอะไรกันในหมู่บ้านเนี่ย ให้พยายามไกล่เกลี่ยกันก่อน
อ๋อ เน้นคุยกันก่อน
ใช่ครับ ซึ่งมันสะท้อนความพยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์ของคนในชุมชนไว้นะครับ นอกจากนี้ก็ยังเน้นย้ำให้ทุกคนช่วยกันสอดส่องดูแลเรื่องความปลอดภัย ปัญหายาเสพติด อาชญากรรมต่างๆ ด้วยครับ
การให้ความสำคัญกับการไกล่เกลี่ยนี้น่าสนใจจังเลยค่ะ แสดงว่าเน้นความสมานฉันท์เป็นหลักเลย แล้วเรื่องคุณภาพชีวิตอย่างเรื่องสิ่งแวดล้อมล่ะคะ ในหมวด 2 สิ่งแวดล้อมและสาธารณสุขนี่เขามีข้อตกลงอะไรบ้างคะ
หมวดนี้ก็ค่อนข้างตรงไปตรงมาครับ คือให้ทุกบ้านเนี่ยดูแลความสะอาดหน้าบ้านตัวเอง แล้วก็ที่ส่วนรวมด้วย
ค่ะ
ส่งเสริมการคัดแยกขยะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทำกันเยอะแล้ว แล้วก็ที่สำคัญคือต้องร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ แล้วก็อสม
อสม อาสาสมัครสาธารณสุขนะคะ
ใช่ครับ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ในการป้องกันโรคติดต่อต่างๆ ซึ่งอันนี้มันก็จะไปเชื่อมโยงโดยตรงเลยกับวิสัยทัศน์เรื่องชุมชนน่าอยู่ แล้วก็สิ่งแวดล้อมยั่งยืนที่ว่าไว้ตอนแรก
ชัดเจนเลยค่ะ แล้วเรื่องปากท้องเรื่องเศรษฐกิจล่ะคะ หมวดที่ 3 เศรษฐกิจและการประกอบอาชีพ มีแนวทางส่งเสริมกันยังไงบ้างเอ่ย
ในหมวดนี้มีข้อตกลงที่ผมว่าน่าสนใจมากนะครับ คือการสนับสนุนให้อุดหนุนสินค้าแล้วก็บริการในชุมชนกันเองก่อนเป็นอันดับแรกเลย
อ๋อ ซื้อของกันเองก่อน
ใช่ครับ ซึ่งอันนี้มันสอดคล้องกับหลักเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็การพึ่งพาตนเองมากๆเลยครับ นอกจากนี้ก็มีการส่งเสริมให้รวมกลุ่มอาชีพกัน แล้วก็เน้นการใช้ทรัพยากรอย่างมีความรับผิดชอบด้วย ไม่ให้กระทบส่วนรวมครับ
การเน้นอุดหนุนกันเองนี้ ถ้าทำได้จริงก็น่าจะช่วยเศรษฐกิจชุมชนได้เยอะเลยนะคะ ต่อกันที่หมวดที่ 4 สังคม วัฒนธรรม แล้วก็สวัสดิการ หมวดนี้ครอบคลุมเรื่องอะไรบ้างคะ
หมวดนี้ก็จะเน้นเรื่องความสัมพันธ์ การดูแลกันในชุมชนนะครับ
อืมค่ะ
เช่นการดูแลช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเด็ก สตรี ผู้สูงอายุ ผู้พิการ
ค่ะ
การอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามของท้องถิ่นไว้ แล้วก็ส่งเสริมให้คนในชุมชนเนี่ยเข้าร่วมกิจกรรมส่วนรวมต่างๆ เพื่อสร้างความสามัคคี อย่างที่อยู่ในวิสัยทัศน์นั่นแหละครับ
ครบเลยนะคะ ทั้งเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม มาถึงหมวดสุดท้ายแล้วค่ะ หมวดที่ 5 การพัฒนาและการมีส่วนร่วม หมวดนี้น่าจะเป็นหัวใจสำคัญเลยของการขับเคลื่อนธรรมนูญนี้หรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ อันนี้สำคัญมาก จุดเด่นของหมวดนี้เลยนะครับ คือการระบุไว้ชัดเจนมากว่า ทุกครัวเรือนมีหน้าที่ต้องส่งผู้แทนเข้าร่วมเวทีประชาคมหมู่บ้าน
ทุกครัวเรือนเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ทุกครัวเรือนเลย ซึ่งเวทีนี้เนี่ยมันก็เป็นเหมือนสภาของหมู่บ้านนะครับ ที่เปิดให้ทุกคนมาแสดงความเห็น มาช่วยกันตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญของหมู่บ้าน
อ๋อ ค่ะค่ะ เข้าใจละ
แล้วก็ไม่ใช่แค่เข้าร่วมประชุมเฉยๆนะครับ แต่ต้องร่วมมือกันจัดทำแล้วก็ขับเคลื่อนแผนพัฒนาหมู่บ้านด้วย
อืม
ตรงนี้แหละครับ คือการทำให้หลักการมีส่วนร่วม และก็ความรับผิดชอบ ตามหลักธรรมาภิบาลที่เราพูดถึงตอนต้นๆเนี่ย มันเกิดขึ้นจริงในทางปฏิบัติได้
โห การกำหนดให้ทุกครัวเรือนต้องส่งคนเข้าร่วมเวทีประชาคมนี่ ถือเป็นข้อตกลงที่ ค่อนข้างเอาจริงเอาจังเลยนะคะ มันสะท้อนความตั้งใจมาก ๆ เลยที่อยากให้ทุกคนเป็นเจ้าของชุมชนร่วมกันจริง
ถูกต้องครับ จะเห็นว่าข้อตกลงในหมวดต่างๆ เนี่ยเขาไม่ได้เขียนขึ้นมาลอยๆ นะครับ แต่พยายามเชื่อมโยงกลับไปสู่วิสัยทัศน์ แล้วก็หลักการสำคัญที่ตั้งไว้ตั้งแต่แรกเลย
ๆ ค่ะ
มีการสร้างกลไกที่เป็นรูปธรรมขึ้นมา อย่างคณะกรรมการหมู่บ้าน หรือกมว เวทีประชาคม แล้วก็แผนพัฒนาหมู่บ้าน เพื่อให้ธรรมนูญนี้มันเป็นเครื่องมือจริง ๆ ที่ช่วยให้ชุมชนขับเคลื่อน แล้วก็พัฒนาตัวเองได้อย่างแท้จริงครับ
สรุปได้ว่า ร่างธรรมนูญหมู่บ้านชินลาภฉบับนี้ ก็คือกรอบแนวทางที่ชาวบ้านหมู่9เขาร่วมกันสร้างขึ้นมานะคะ เพื่อให้เกิดความสงบสุข พึ่งพาตนเองได้แล้วก็พัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน โดยมีกมว เป็นแกนหลัก แล้วก็จะประกาศใช้ในวันที่ 15 สิงหาคม 2568 ตามที่ระบุไว้
ครับผม ซึ่งการมีธรรมนูญที่เป็นลายลักษณ์อักษรแบบนี้ ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
แต่ก็มีประเด็นที่น่าชวนคิดต่อนะครับว่า ความท้าทายที่แท้จริงเนี่ยอาจจะไม่ใช่การร่างธรรมนูญนี้ขึ้นมาสำเร็จ
เอาแล้วคืออะไรล่ะคะ
แต่เป็นการทำให้ธรรมนูญนี้มันมีชีวิตขึ้นมาจริง ๆ ครับ คือจะทำยังไงให้ข้อตกลงต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมันถูกนำไปปฏิบัติจริง ในชีวิตประจำวันของทุกคน จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมชุมชนไปเลย
อืม จริงด้วยค่ะ
ไม่ใช่แค่ตัวหนังสือบนกระดาษ อะไรคือปัจจัยสำคัญ ที่จะทำให้สิ่งนี้มันเกิดขึ้นได้จริงในระยะยาว อันนี้น่าจะเป็นคำถามสำคัญที่ ทิ้งไว้ให้ผู้เกี่ยวข้องแล้วก็พวกเราได้ลองขบคิดกันต่อดูครับ